แล้วก็วิธีทำนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าง่ายแล้วก็ปลอดภัย ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการเพิ่ม และที่สำคัญไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน แน่นอนค่ะว่าร้านนี้นะคะใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการเพิ่มไลค์ให้กับเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะก็คือมั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกงานที่ได้ไปนะคะมีคุณภาพอย่างแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มไลค์เพจค่ะ หรือว่าเพจ Facebook นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าคนไหนที่สนใจนะคะ อุ้มขอแนะนำเลยให้ดูคลิปนี้จนจบ เพราะท่านเพื่อนนะคะ ดูคลิปนี้จบเมื่อไหร่ สามารถเพิ่มไลค์เพจได้อย่างแน่นอน การันตีค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ at sign ปั๊ม follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก สอง แบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่สองนะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลยเริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุดสามจุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดสอง พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ สองจุดสอง เค ไลค์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สองจุดสาม เค ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์เพจ จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนกดไลค์เพจ Facebook ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ และจากในคลิปนะคะจะสังเกตเห็นว่าตอนที่ยอดขึ้นนะคะ ยอดขึ้นอย่างเร็วนะคะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆ ยอดขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยค่ะไม่หาย หากใครนะคะสนใจร้านที่เชื่อถือได้แบบนี้ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอส ไอ ปั๊ม follow นะคะ รายละเอียดต่างๆก็คือตามด้านล่างเลยค่ะ หากใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมเนาะ ร้านนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีแอดมินนะคะ คอยบริการตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อนๆว่างตอนไหนทักกันมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย